สวัสดีครับ วันนี้ครับเราก็มาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader ครับ ประจำวันพุธที่ 18 ตุลาคม 2566 นะครับ ก็มาเริ่มกันที่สถานการณ์ของ SET Index กันก่อนนะในวันนี้เนี่ยตัวของ SET Index ครับก็ปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ปรับตัวขึ้นมา 4 จุดเนาะปิด ที่ระดับ 1,437.85 จุด ก็เป็นการบวกขึ้นมา 0.31% สำหรับตัวของ SET Index ซึ่งนะเราก็จะเห็นว่าตัวของเซตเองเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบเดิมๆนะที่เราให้ไว้คือมันจะเป็นภาพของการแกว่งแล้วนะครับ เริ่มแกว่งออกข้างนะอยู่ในกรอบประมาณ 1,415 นะครับ 1,430 ที่แนวต้านอยู่ที่ 1,459 ถึง 1,470 นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของ SET Index ก็เรียกได้ว่าอาจจะยังไม่ได้ไปไหนไกล ในช่วงนี้นะนี่คือภาพของ SET Index ก็ยังแกว่งๆอยู่ในโซนนี้อยู่ นะครับ ขณะที่ในส่วนของ หุ้นที่ทางลูกเพจถามกันเข้ามานะว่า แนวโน้มของหุ้นแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงต่อ เราก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนครับเป็น Aapico Hitech นะครับ AH เนี่ย สำหรับตัวของ AH เองนะครับ เราจะเห็นว่า วันนี้ครับมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะลบไป 3.85% อันนี้คือเรื่องแรก ซึ่งถ้าดูในเชิงของพื้นฐานกันก่อนสำหรับ AH เองเนี่ยก็มี cover นะครับนักวิเคราะห์ cover ที่ 5 เจ้านะครับ แล้วก็เป็น buy หมด target price average ที่ 43 บาท 50 สตางค์นะครับ มี upside จากปัจจุบันเกือบๆ 10 40 40% ซึ่งนะครับเราก็ถ้าดูในเชิงพื้นฐานอย่างนี้เนี่ยเอ้ยดูดีหมดนะแต่ ในเชิงเทคนิคไม่ใช่อย่างนั้น นะราคาเองก็ไม่ได้ตอบสนองในเชิงนั้นเลยนะเราเห็นราคาณปัจจุบันเองเนี่ย ล่าสุดครับก็หลุดแนวรับสำคัญนะ คือผมถ้าเป็นผมนะผมจะเห็นว่าแบบ ตรงเนี้ย เป็นแนวรับสำคัญ 31.75 จุดแรกนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่แบบไม่ควรหลุด แต่ก็หลุดมาแล้ว จุดถัดมาล่ะ ประมาณแถวโซน 30 บาท ถ้ายังหลุด 30 บาทลงมาอีกเนี่ย น่ากังวลนะครับสำหรับตัวของ AH นะครับ อันนี้ก็ ต้องดูกันต่อไปนะครับ แนวโน้มเริ่มดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะจะเห็นแนวรับในโซนถัดๆไปก็เป็น 28 บาท 50 30 บาท 25 นะครับ แนวต้านในปัจจุบันก็ 31 บาท 75 สตางค์นะครับ ราคาก็เริ่มไหลลงมานะครับ ไม่สอดคล้องกันกับตลาดที่ฟื้นตัวขึ้นมาในวันนี้นะ ถัดไปครับ ก็จะเป็นในส่วนของ BA ซึ่ง BA เนี่ย เราจะเห็นว่าในวันนี้ ก็ปรับตัวลงมาแรงเหมือนกันนะครับลบ 5.3% ปิดที่ราคาเดียวกันเลยอ่ะ 31.25 BA กับ AH เนี่ย การที่ถ้ามองในเชิงของพื้นฐานล่ะ พื้นฐาน BA นะครับมี cover อยู่เจ้าเดียว เนาะก็ target price 55 บาท upside อยู่ 76% โอ้ สูงมากนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีด้วยว่า ใครกันแน่เนี่ย <laughs> ใครกันแน่ที่ target price สูงขนาดนั้นนะครับ หรือมันเป็น error ของ trading view หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าดูจาก พื้นฐานเมื่อกี้ก็ มีแค่เจ้าเดียวก็ไม่ได้ให้น้ำหนักอะไรเนาะ ค่ะที่ถ้ามาดูเชิงของ technical ล่ะ technical เนี่ยเราจะเห็นว่าราคา ของ BA เนี่ย เคยหลุดนะครับ เคยหลุดแนวรับสำคัญลงมา แนวรับสำคัญของเขาเนี่ย จะอยู่ตรงที่ระดับแถวโซน 30 ปลายๆครับ 38 เนี่ยเป็นโซนที่แบบ ที่ผ่านมามักจะยืนอยู่3จริงๆไม่ใช่ 38 ด้วยมา 39 นะครับ ดังนั้นพอหลุดลงมาแล้วเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเสียทรงก่อนแล้ว นะครับพอหลุดมาแล้วก็ยังไม่เห็นสัญญาณการจะแบบเฮ้ยจะยืนได้ หรือแบบจะกลับขึ้นไปได้เหนือแนวรับในช่วงก่อนหน้านั้นหรือ 39 บาทได้เลยนะครับณปัจจุบัน ดังนั้นถ้าดูจากภาพนี้เรายังไม่เห็นสัญญาณอะไรที่เป็นสัญญาณในเชิงบวกสำหรับตัว BA เลย เนาะที่แนวรับถัดไปของเขาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะเราจะเห็นนะครับว่า เคยมีจุดที่แบบ test low อ่ะสองจุดคือตรงนี้ เป็น double bottom นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บแล้วก็ขึ้นได้เนาะ ดังนั้นสำหรับตัวของ BA เนี่ยก็มาลุ้นกันอีกทีแถว 26 บาท 50 สตางค์นะครับ ภาพยังไม่สดใสสักเท่าไหร่นักนะครับณปัจจุบัน ก็ประมาณนั้นนะครับ 28.5 26.5 นะครับ โอเค ยังดูไม่ค่อยดีเนาะ RSI ก็ยังทำสัญญาณเป็นตัวของ Oversold อยู่เลยนะครับ อยู่ที่ 26 เท่านั้น เมื่อกี้เราดูตัวที่อาจจะไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ถ้าเรามาดูอีกตัวหนึ่งที่เริ่มดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่ตัวที่แบบ ดูดีมากนะ แต่อย่างน้อยนะครับมันก็ไม่ได้เป็นภาพที่เป็น downtrend แบบ 2 ตัวเมื่อกี้ อย่างน้อยนะครับสำหรับตัวของ BH เนี่ยนะครับ หรือบำรุงราษฎร์เองก็อยู่ในภาพ sideway sideway ที่เท่าไหร่ 253 เนาะถึง 272 ภาพของบำรุงราษฎร์ก็คืออยู่อย่างเงี้ยนะครับ อยู่อย่างเงี้ยมา สักพักแล้วนะ เราจะเห็นว่า ตั้งแต่ช่วง August มาเนี่ยนะครับก็เทรดอยู่ในกรอบนี้มาเลย นะครับสำหรับตัวของ BH ซึ่งถ้าดูในเชิงของ consensus ประกอบด้วยล่ะ ก็ค่อนข้างที่จะ โอเคนะ คือแทบจะ fully value แล้วอะ <laughs> upside อยู่ประมาณ 8% นะครับ มี cover ตัวบำรุงราษฎร์เองเนี่ยอยู่ 20 เจ้า ก็มี กระจัดกระจายไปหมดเลยนะครับแต่ตั้งแต่ recommend buy hold นะครับ แล้วก็ strong sell ก็มีเหมือนกันนะครับ 220 เท่านั้น ดังนั้นในเชิงของพื้นฐานเองก็ไม่ได้ดูแบบดูดีอะไรมาก นะครับ จะเห็นว่า upside มีไม่เยอะ แต่ในเชิงของ technical เนี่ย ก็ เริ่มออกไปทางแบบออกข้างอะรอเลือกทางนะถ้าหากแบบเฮ้ยยังไม่ผ่าน 272 มันก็ไม่ควรจะ follow อะไรหรือไปเข้าอะไรแถวนี้เนาะ ถ้ากลับกันถ้าหากเห็นราคาหลุด 253 ลงมาเนี่ยน่ากังวลนะครับน่ากังวลนะสำหรับตัวของ BH เนี่ย อาจจะไหลลงมาให้เห็นได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไหลลงมาก็เนี่ยครับรับถัดไป 240 นะครับ โดยประมาณเนาะ พอพูดถึงโรงพยาบาลนะเราก็จะเห็นว่าเริ่มมีหุ้นโรงพยาบาลตามมาติดๆนะอย่างจุฬารัตน์นะ CHG เราจะเห็นว่าเมื่อกี้เป็น BH นะครับจะเป็นโรงพยาบาลแบบ ใหญ่อะเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะ โรงพยาบาลแบบแพงหน่อยอะ จุฬารัตน์นี่อาจจะคนละเกรดกันนะ ซึ่งในเชิงของเทคนิคเองเนี่ยก็ค่อนข้างมีภาพที่ดูแตกต่างกันเหมือนกัน ซึ่งโดยภาพรวมผมค่อนข้างชอบภาพในเชิงเทคนิคของจุฬารัตน์มากกว่านะ คือราคามีการพักลงมาพักลงมาพักลงมาหาแนวรับสำคัญที่ประมาณแถวโซน3บาทเสร็จแล้วก็เริ่มฟื้นตัวอย่างเงี้ย ที่ถ้ามาดูแนวต้านเนี่ยนะครับสำหรับจุฬารัตน์เองเนี่ยผมมองเห็นอยู่แถวแถวโซน330 ถ้าผ่านไปได้ไปเจอ356นะครับ 3.56 ดังนั้นเนี่ยจุฬารัตน์เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีภาพในเชิงของ เทคนิค ที่ค่อนข้างดูดี ค่ะที่ท่านในเชิงของพื้นฐานล่ะ ในเชิงของพื้นฐานเองเนี่ย จุฬารัตน์เองเนี่ยก็มี cover ทั้งหมด 14 เจ้า ซึ่งมี recommend buy อยู่ 8 hold 5 strong sell 1 average target price ที่3บาท52 สตางค์นะครับ มี upside จากปัจจุบัน 11% นะแต่มีเจ้าหนึ่งนะครับที่ให้downside ไปร่วมถึง 19% 20% เลย นะครับ ดังนั้นก็ ในเชิงพื้นฐานก็กลางๆนะครับ ในเชิงของพื้นฐานกลางๆ consensus เนี่ย มีให้ recommend sell ด้วยนะครับ เรามีบางเจ้าให้downside ถึงเกือบ 20%เลย แต่ในเชิงของเทคนิคเนี่ยน่าสนใจนะครับจุฬารัตน์เนี่ย ถัดมาครับมาดูในส่วนของ เต่าบินหน่อย <laughs> จะเห็นว่าหุ้นตัวเนี้ย นะ ราคาเขาเคยลงมาทำโล ในรอบล่าสุดเนี่ยก็อยู่ตรง24 บาท ประมาณน่าจะ40 สตางค์นะ ประมาณเท่าไหร่40 60 สตางค์ด้วย24 บาท 60 สตางค์ นะครับตอนนี้ดูหมิ่นเหม่มาก วันนี้ปิดไปที่25 บาท 25 สตางค์นะครับลบไปอีก 3% กว่าๆ ซึ่ง ถ้าดูจากรอบก่อนๆเนี่ยแถวเนี้ยมันเอาอยู่หลายๆรอบแล้ว แถวนี้เอาอยู่ นะครับแถวนี้เอาอยู่ แต่ก็ผมไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยพอเห็นแถวนี้เอาอยู่มันเอาอยู่ จะต้องแบบเข้าไปเบสเลยนะ <laughs> ก็ไม่ใช่อย่างนั้นเหมือนกันนะครับเราอาจจะรอดูสักนิดนึงนะว่าเฮ้ยว่า อีกวันสองวันเนี่ย มีสัญญาณการฟื้นตัวอะไรไหม RSI แบบเริ่มกระดกขึ้นมายืนเหนือ30ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าทำได้อย่างเงี้ยค่อยน่าสนใจหน่อยแต่ถ้ายังไม่ได้มีสัญญาณการฟื้นตัวอะไรแบบนั้นเลยนะครับแล้วบวกกับราคาไหลนะครับไหลหลุดแนวรับสำคัญคือ24 บาท 60 สตางค์ลงมาเนี่ย ทำนิวโลมาอย่างเงี้ย ก็มองว่า น่ากังวล น่ากังวล นะครับก็ประมาณนี้ก่อนละกัน ถัดไปนะครับจะเป็นในส่วนของ ITC สำหรับตัวของ ITC เนี่ย เราจะเห็นว่า ราคาก็ไหลลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลยนะซึ่งเราเห็นแนวรับ ใน ช่วงนี้เนี่ยก็อยู่แถวโซนประมาณสัก17กับ 15.8 แนวต้านเป็น 18.6 เนาะราคายังทำ new low RSI ต่ำ30 แล้ว ยังไม่มีสัญญาณเชิงบวกอะไรในเชิงเทคนิคแต่ที่ในเชิงของพื้นฐานเองก็ค่อนข้าง อีกคนละทางหนึ่งเลยอะ่ะ คือมี recommend buy 3 hold 3 นะครับ มี target price average ที่29 22 บาท 90 สตางค์ upside ร่วม 30% คือในเชิงพื้นฐานไม่มีประเด็นหรอกนะครับ แต่ในเชิงเทคนิคเนี่ยราคามันไหลลงมาเรื่อยๆเลย เพราะงั้นเราอาจจะต้องหาจุดที่แบบ จุดที่มันเริ่มยืนได้อะซึ่งณปัจจุบันยังไม่เห็นเนาะหาจุดที่แบบเฮ้ย RSI มันเริ่มกลับมายืนเหนือ 30 ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งณปัจจุบันยังแบบอยู่ที่ 27 เลยอยู่ 27 อยู่เลยนะครับดังนั้นสำหรับ ITC เนี่ยก็ยังไม่เห็นภาพของการฟื้นตัวยังน่ากังวลอยู่นะครับแนวรับอย่างที่บอกไป 15.8 17 แนวต้านเป็น 18 บาท 60 สตางค์นะครับ ถัดไปเป็นในส่วนของ KTB วันนี้จะมีหุ้นแบงก์มาตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วน KTB นี่แหละKTB นะครับถ้ามาดูเชิงของพื้นฐานก่อน ณ ปัจจุบันนะครับ ราคาปิดไปที่ 19 บาท 50 สตางค์ Consensus เนี่ยให้ target price โดยเฉลี่ยที่ 22 บาท 20 สตางค์เนาะ ก็มีโค้ดทั้งหมด 23 เจ้านะส่วนมากก็เป็นออกมาทาง buy หมดนะครับ จะมี strong sell อยู่ 2 hold 3 นะครับ ดังนั้นโดยภาพรวมของกรุงไทยเนี่ยหรือ KTB ก็โอเคนะมี upside อยู่นิดนึงนะ 13%ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ในเชิงของเทคนิคเนี่ยยังดูสวยนะKTB เนี่ยเทคนิคดูสวย แนวต้านอยู่ที่ 19.8 กับ high เดิมก็แถวๆโซน 20 บาท 50 สตางค์ที่แนวรับเนี่ยอยู่ที่ 19 บาทนะครับ 10 สตางค์สำหรับตัว KTB ภาพโดยรวมเนี่ยโอเคครับ ในเชิงเทคนิค พื้นฐานก็พอใช้ได้ปตทสผนะครับ เราเริ่มเห็นราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ล่าสุดนะครับ ตัวของ US Oil เองเหมือนเห็นอยู่เมื่อกี้ 87 เหรียญเนาะ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ 87 แล้ว87 ถูกต้อง <laughs> อันนี้ UK ครับปตทสผเองเนี่ยก็ยัง relate นะ ตามราคาน้ำมันที่แบบปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีในช่วงนี้ ดังนั้นสำหรับตัวสผเองเนี่ย ก็ยังเชื่อว่ามี upside อยู่ พอสมควรนะครับณเวลานี้ ส่วนในเชิงของเทคนิคเอาเชิงของพื้นฐานเองเนี่ยก็ recommend buy แทบทุกเจ้าเลยนะครับ มี sell อยู่เจ้าหนึ่งนะครับ แต่มี upside อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับในเชิงพื้นฐาน upside ประมาณสัก 4% 5%เท่านั้นเนาะแต่ในเชิงเทคนิคผมยังเชื่อว่าจะวิ่งตามราคาน้ำมันดิบนะครับ ที่ปรับตัวขึ้นมาในช่วงนี้ ก็น่าจะเข้าหาแนวต้านที่ 180 185 ได้นะครับ สุดท้ายจะเป็นตัวของ TOG ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้เป็นพวกว่าท็อปเจริญนะเนาะใช่ปะ ไม่ค่อยได้ดูตัวนี้เหมือนกันเท่าไหร่ <laughs> จะเห็นว่าถ้าในเชิงของพื้นฐานเนี่ย มี recommend hold อยู่เจ้าหนึ่งนะครับ target price 13 บาท โอ้โห upside เยอะเลยนะ upside 20% นะครับ แต่ recommend hold ที่ถ้าในเชิงของ technical ล่ะ เชิง technical เนี่ยจะเห็นว่าแนวต้านสำคัญที่ 11 บาท 70 สตางค์เนาะ แนวรับเนี่ยอยู่ที่ 10.5 กับแถวๆระดับ 9.75 ดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยเราเห็นนะครับเราเห็นการ ปรับตัวลงนะครับของราคา TOG นะครับหรือ Thai Optic เนี่ย มาอยู่พอสมควรแล้วนะครับ ก็ยังมองว่ามีโอกาสที่ลงได้อีกนะครับ แต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ แนวรับถัดไปคือ 10.5 9.75 แนวต้าน 11 บาท 70 สตางค์นะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะแชร์ไอเดียนะครับ ให้กับลูกเพจนะครับสำหรับในการเทรดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก่อนจากกันไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Stock Collection ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ